เอาจริงๆนะไม้ตัวเนี้ยสวยมาก สวยจริงๆรอยแซด ก้านก็เล็กหน้าก็เล็ก น่าตีมาก สวัสดีครับวันนี้ร้าน พี เอส อี Japan นะครับเราจะมา รีวิวรอไม่ใช่รองเท้า <laughs> นะครับไม้แบดมินตันโยเน็กนะครับเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เพิ่งเอากลับมาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ เป็น Yonex Astrox ร้อย แซด แซด นะครับ นะ รอยเงียบๆนะครับรอย <laughs> โอ้เล่นมุกอะไร <laughs> นะครับของญี่ปุ่นก็เหมือนเดิมนะครับจะมีถุงผ้ากำมะหยี่มาให้แล้วก็เป็น คู่มือญี่ปุ่น คู่มือญี่ปุ่น นะฮะ ร้อยนะครับ ก็จะเป็นตัว มันจะมีสองตัวนะตัว Made in Japan คือตัว แซด แซด กับตัว Made in Taiwan ตัว แซด เอ็กซ์ นะครับอย่าไปงงนะฮะนะครับอย่าไปคิดว่ามันเป็นไม้เกรดเดียวกันไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ แซด เอ็กซ์ ทำในไต้หวัน แซด แซด ทำในญี่ปุ่นนะครับ ปกติครับตระกูล Z หน้าแคบอยู่แล้วนะฮะหน้าเล็ก มันน่ารักดีนะ หน้าไม้มันเหลี่ยมขึ้นนะฮะตัวนี้หน้าไม้เหลี่ยมขึ้น เห็นไหม ชัดชัดมากก่อนหัวไม้ไอโซเนี่ยจะจะมนกว่านี้หน่อยนี่คือขึ้นเหลี่ยมเลยนะครับขึ้นเหลี่ยม ตัวสีไม้เป็นตัวสีกรมท่าผสมสีส้มนะฮะ นะครับ อ๋อตอนนี้โค้ด Japan นะครับจะมี บอกน้ำหนัก ด้วยนะครับว่า ไม้น้ำหนัก สาม ยู เนี่ยนะครับขึ้นเอ็นได้ถึง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ปอนด์นะฮะ นะครับแล้วก็ถ้าเราขึ้นเอ็น ยี่สิบเอ็ดเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ เก้าจุดห้า กิโลกรัม นะครับ ถ้าขึ้นตึงขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะ นะครับ ตัว เจ เก้า นะครับ ตัวนี้มันโค้ดมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมันจะกันปลอมด้วยเมื่อก่อนจะเป็น เจ พี อย่างเดียวนี้ เจ เก้า ไป แอล ดี ไป เรื่อยนะฮะแต่ว่าก็จะดูตรงนี้ เอส ซี ของญี่ปุ่นเขา นะครับจะมีตรงนี้ ตัวนี้เป็นก้านสลิมนะครับซึ่ง ตามสเปคเนี่ยเป็นไม้ที่หัวหนักก้านแข็ง นะครับแต่ที่ผมถืออยู่เนี่ยด้วยด้วยความที่ หน้าไม้มันเล็ก ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นไม้ที่หนักอะไรมากนะฮะถ้าตีไปแล้วเนี่ยน่าจะรู้สึกน่าจะรู้สึก <laughs> นะครับ เป็น hyper slim นะครับเป็นก้านตัวนี้ก็คือมันเล็ก มันแข็งจริงแต่มันเล็กซึ่งมันคืนตัวแล้วก็เด้งดีขึ้นนะครับ ส่วนตัว ไอ้ตัวเนี้ยตัว เขาเรียกอะไรกลวยนะครับ <laughs> นะครับกลวยกลวยก็จะ เป็นเว้าแบบนี้นะครับซึ่งมันจะช่วยเรื่องการสปริงของก้านไม้มากยิ่งขึ้นนะฮะ ไม้สวยอะ ฮะ ร้อย แซด ร้อยซีซีครับ ก็ยังเป็น Astrox อยู่นะครับก็เป็น Rotation General System นะครับก็เป็นการ balance ของไม้นะฮะ ระหว่างตูดไม้กับหัวไม้ ไม้มันตัวก้านเนี่ยเป็นสีด้านนะ แต่ว่าพอมาถึง ตัวเนี้ยตัว เฟรมเนี่ย จากตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นเงาละ เป็นเคลือบละ นะฮะ เขาเขียนไว้เลย Head Heavy Balance นะฮะ เป็นไม้หัวหนัก แต่เท่าที่ถือเนี่ย ถือเปล่าๆเนี่ยไม่ไม่ค่อยรู้สึกต้องขึ้นเอ็นนะ ขึ้นเอ็นนี่รู้เรื่องเลย <laughs> นะครับ เป็นไม้บุกบุก ซึ่งผมแนะนำนะใครตี Astrox U หรือว่าใครตีไม้บุกอยู่ สาม ยู เนี่ยโอเคละนะครับแต่ใครที่ตีพวกเอ่อ Duora หรือว่า Arc Saber อะไรพวกเนี้ย นะครับ น่าจะ ซี ยู น่าจะดีกว่านะครับซึ่งมันก็จะยกไม้ได้ได้ทันกว่านะครับ น้ำหนักไม้ สาม ยู จะอยู่ที่ แปดสิบแปด กรัมอยู่ละนะครับ สี่ ยู จะอยู่ที่ แปดสิบห้า กรัมของญี่ปุ่นเขาจะเป๊ะมากนะ นะครับทุกไม้เขาจะเท่ากันนะฮะ จะไม่แบบอีกอันนึงหนักเท่านี้อีกอันนึงหนักเท่านี้อะไรไม่ใช่นะฮะ เหมาะสำหรับขาพลังเลยนะครับเนี่ยแต่จริงๆแล้วมัน พูดถึงไม้แบบเนี่ยมัน มันมันตีได้ทุกทุกอันแหละแต่ว่ามันอยู่ที่เราถนัดนะถนัดรุ่นไหนอะไรยังไงนะฮะเหมือนไข่หยุนเนี่ยโหเขาตีไม้หัวหนักนะแต่เขาตีมือหน้า นะฮะ ส่วน อะไรนะ ชายคู่มาเลยนะครับอันนั้นตีตัวอาร์คสิบเอ็ดแต่ตบนี่โอ้โห กระจาย นะ ตบมันมากเลยผมชอบมากคนนี้ ตบมันนะ ตัวนี้คนนั้นก็ใช้ไม้ balance ตบนะครับมันอยู่ที่เราถนัดนะว่าเราถนัดตีไม้ตัวไหนนะครับ กำลังแขนเราดีแค่ไหนนะ บางคนหูขาตบแต่ว่าไปเจอไม้หัวหนักเกินเนี่ยเกินกำเกินความถนัดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเบาไปเลยนะ นะครับ อย่าไปงงนะ มี แซด เอ็กซ์ กับ แซด แซด นะครับ ตัวนี้ Made in Japan กับตัว Made in Taiwan นะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ สีมันแบบไม่ใช่สีตายตัวมันเป็นสีแบบเหลือบๆหน่อย สีปีกแมงทับอะแต่ว่ามันเป็นสีน้ำเงินม่วงแค่นั้นอะ <laughs> ปีกแมงทับมันสีเขียวใช่ไหม หัวไม้นี่ชัดมากนะ มันคือมันตัวนี้เหลี่ยมชัดมาก ตัวอื่นไม่ได้เหลี่ยมชัดขนาดนี้นะ ตัวนี้เหลี่ยมชัดมาก นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวตัว สี่ ยู นะครับ ตัว สี่ ยู เราลองมาถือดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่ แต่ว่า สาม ยู ตัวนี้ก็ไม่ถือว่าหนัก นะครับ ไม่ถือว่าหนัก เพราะว่าหนึ่งละหัวมันเล็ก คือตระกูล Z เนี่ยจำไว้เลยว่าหัวเล็กแน่นอน นะครับ อะไรที่มันมา Z เนี่ยเล็กแน่นอน หน้าไม้จะแคบหน่อยนะครับ แต่ว่าที่เขาปรับหัวมันเหลี่ยมขึ้นมันเพิ่มจุด sweet spot นะฮะ ก็มันจะ จุดหวานมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ เขาเรียกจุดหวานใช่ไหม <laughs> จุดกับ Impact อะไรไม้เนี่ย อะไรไปได้นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> นะฮะ นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ไม้รหัส เจ พี ตัวไหนนะครับ Made in Japan แท้ๆนะฮะ แท้ๆเลยนะครับ ก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน พี เอส ซี Japan วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Yonex Astrox หนึ่งร้อย แซด แซด jp โค้ดนะฮะ จะเป็นตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ